สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้ก็ มาด้วยแต่งตัวเรียบร้อยครับผม รออะไรครับที <laughs> วันนี้ก็มีเรื่อง ที่จะมาเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้กี่ทุ่มละ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งแล้วครับ ก็ วันก่อนเชอร์ชิลทำท่อประปาแตกใช่ไหม วันนี้ก็ เชอร์ชิลก็เซอร์ไพรส์อีกครับผม โดยการ ทำลูกลอยหัก ลูกลอยแท้งน้ำอ่ะนะ คือ ก็ไม่รู้จะพูดไง ก็นี่ครับ ก็เลยได้ ไปซื้อลูกลอยมาใหม่ นี่ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องไปซ่อมน้ำกันอีกทีครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำปิดไว้อยู่ใช้ไม่ได้เลย <laughs> รอนาน รอนาน นมอัดเม็ดไปก่อน ตอนนี้มีตุนเยอะแล้วครับผม เพื่อนๆพี่ FC แต่ละคน ซื้อนมอัดเม็ดให้กะทิเหลืออีกเยอะเลย นั่งลง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะ คือ ว่าจะเอาตัวป่วน ต้องเอาตัวป่วนมาถ่ายคลิปแล้ว ไม่งั้นไม่ได้ คือตัวป่วนจะน้อยใจ ต้องเอาเชียร์ชิวมาออกก่อนพรุ่งนี้ครับผม เพราะไม่ได้ละ รู้สึกว่าจะทำลายข้าวของเยอะมากเลย นั่งดีๆ นั่งดีๆ <laughs> วันนี้งดกินทุเรียนนะ เพื่อนๆว่าพ่อเต็มแล้วเนี่ย <laughs> จริงๆน้องหมาคือไม่กินทุเรียนก็ดีที่สุดแล้วครับผม เพราะว่าทุเรียนมีแต่ แป้งกับน้ำตาลครับ คือกินนิดนึงกินได้ แต่ถ้ากินเยอะกินไม่ได้ครับผม สำหรับเพื่อนๆถ้าจะให้น้องหมากินทุเรียนเนาะ ก็ต้องเตือนไว้ก่อน นั่งดีๆครับ พ่อไม่รู้จะไปซ่อม น้ำได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องไปเปลี่ยนลูกลอยเนี่ย อ้าว <laughs> เนี่ยแม่กูเห่าแล้วตายละ เรียกร้องความสนใจแล้วเนี่ย เดี๋ยวพ่อต้องเอานมอัดเม็ดให้แม่โก้ก่อน แต่โก้นี่แปลกนะครับผม เวลาเห่าอย่างนี้นะ ผมจะเทสให้ดูนะ ถ้าเราเรียก คอยดูนะ โก้ ถ้าเรียกโก้จะหยุดครับ นี่แหละครับ คือเหมือนกับเรียกร้องความสนใจว่า เอ้ยอยู่ไหน เพราะอยู่ไหนอะไรยังไงเงี้ย คือแบบอารมณ์เหมือนกูเหงาอะ ก็จะประมาณนั้นครับ เป็นการเรียกร้องความสนใจครับ ไม่ได้ เป็นอะไรเลย อ่ะนั่งดีๆ บ่นคนอื่นไปก่อน บ่นเชอชิลแล้วบ่นแม่โก้แล้วเนี่ย และเฮงเฮง เฮงเฮงก็ตัวป่วน คือเฮงเฮงร่วมกับ เชอชิลนะ ในการพัง ไอ้ลูกลอยอ่ะ แล้วก็ไอ้นั่นก็เหมือนกัน ไอ้ท่อน้ำที่แตกก็เหมือนกัน คือสองคนนั้นร่วมมือกันครับ คือเพราะว่าเวลา ได้ย้ายไปอยู่กับเชอชิล เพราะว่า เวลาอยู่กับแม่โก้อ่ะ คือก็เล่นกับแม่โก้แบบ แล้วทีเนี้ยประเด็นคือเล่นแรง เล่นกับโก้แรง พอเล่นโก้แรง อ่ะ โก้ไม่น่าจะไหวละ ก็เลยย้ายไปอยู่กับเชอชิล พออยู่กับเชอชิลเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า กำลังคูณ2ไปเลยอ่ะ คือแทนที่แบบจะเล่นกัน เปล่า แรงกับแรงไปเจอกัน ชวนกันแรงใส่อันอื่น ก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมีคนที่กินตลอดโดยที่ไม่หยุด <laughs> ที่บอกบ่นนานๆ <laughs> คือยัง มีบางเพื่อนๆที่ถามว่า ทำไมทิมันยังเด็ก คือจริงๆแล้วนี่ไม่เด็กแล้วเนี่ย หมาอายุปีกว่าแล้วนะครับผม คือครบปีตอนเดือนเมษา พฤษภามิถุนาเนี่ย ปี2เดือนแล้วเนี่ย ก็ ที่เกิดวันที่26ก็เดือนกว่าแล้วเนี่ย ปีเดือนกว่าแล้วเนี่ย ดูดิ รูปร่างหน้าตา มันเหมือนเด็กอายุ5เดือนอะ แล้วก็อย่างเนี้ย แล้วเดี๋ยวนี้ขอโทษนะครับ ไม่นอนพื้นกับพ่อแล้วนะครับ ตอนนี้ คือชนชั้นสูงมากเลยครับผม ต้องนอนโซฟาอย่างเดียวเลยครับ มีคือเริ่มแรกเขาจะนอนโซฟาก่อน พอนอนโซฟาเสร็จปุ๊บ แล้วพอตกดึกเขาจะถึงลงมานอนกับพ่อครับ ก็ประมาณสักตีสองตีสามได้ถึงลงมา ดูมัน แต่ตอนเช้าพอตื่นเช้ามันก็อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ พอตื่นเช้ามันก็จะอยู่ นอนอยู่ใต้ผ้าห่มละ แล้วนี่ดูดิ เนี่ยพอรู้ว่านมอัดเม็ดหมดแล้วนะเนี่ย พอเขารู้ว่านมอัดเม็ดหมดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> สนใจกันบ้าง <laughs> ก็โอเคครับผม วันนี้ก็บ่นมาพอสมควรแล้วครับผม ก็โอเคครับผมไปแล้วครับ อาทิตย์ลาเพื่อนๆก่อนครับ ที่ไปก่อนแล้วครับ